หนึ่งเซลล์เนี่ยใช้งานพร้อมๆกันได้มากที่สุดกี่คนนะเมื่อกี้ที่ผมบอก ผมมีกี่ช่องสัญญาณนะ เอ้ยผมมีสามสิบหกเซลล์ แต่ว่าในหนึ่งเซลล์อ่ะผมมีกี่ช่อง อ่ายี่สิบห้าแปลว่าหนึ่งหนึ่งเซลล์นะ จำนวนผู้ใช้งานพร้อมๆกันได้มากที่สุดเท่าไหร่ ยี่สิบห้าคน แต่ถ้าเรามีทั้งหมดสามสิบหกเซลล์ เราก็จะมีคนใช้งานพร้อมๆกันได้มากที่สุดกี่คน เออเอายี่สิบห้าคูณสามสิบหกนะครับ คูณสิได้เท่าไหร่ เก้าร้อย นั่นหมายถึงระบบที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยนะครับ มันจะสามารถรองรับการใช้งานพร้อมๆกันนะ ของทุกคนเนี่ยได้มากที่สุดได้แค่ เก้าร้อย คน แต่ตัวเลขที่เราคำนวณตรงนี้มันออกมาเท่าไหร่ สองหมื่น นะ ไม่ใช่ เก้าร้อย แล้วนะ สองหมื่นหนึ่งพัน คน หมายความว่าเราเนี่ยรองรับคนที่ใช้บริการทั้งหมดได้ สองหมื่นหนึ่งพัน คน บนพื้นฐานที่เขาจะมีโอกาสที่เกิดการ blocking ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเคไหม อ่ะ ถามคนต่อไปนะครับ เมื่อกี้เพื่อนตอบไปแล้วว่า เก้าร้อย คนเนาะ ถามคนต่อไป ถามว่า เมื่อกี้อัจฉริยะไปแล้วเนาะ อ่า ห้าสิบห้า ทันชนิด ทันชนิดถูกไหม ผมอ่านชื่อถูกไหม ถูกละ ทันชนิดครับ ผมถามว่า ถ้า ระบบ มือถือที่เราสร้างเนี่ย ผมบอกว่ามันรองรับได้มากที่สุด สองพันหนึ่งร้อย คน เอ้ย สองหมื่นหนึ่งพัน คนใช่ไหม ถ้าอยู่ๆบริษัทเรา popular มากเลยนะครับ มีคนแบบสนใจมาเป็นลูกค้ามากขึ้น สามหมื่น คน ถามว่า จะเกิดอะไรขึ้นในระบบ ถาม ถามว่า สามหมื่น คนได้ไหมก่อนนะ อ่า ได้และไม่ได้ในขณะเดียวกันนะไหนขอคำตอบที่ว่าไม่ได้ก่อน ทำไมถึงไม่ได้ เรากำหนดตัวเลขที่ทำให้มันไม่ได้ด้วยเงื่อนไขของอะไร อ่า ของตัวแปรไหน หนูตอบมาหนึ่งตัวแปร อ่า จี โอ เอส ครับ ถูกต้อง เรากำหนดเงื่อนไขว่า จี โอ เอส ต้องไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ดังนั้นถ้า สามหมื่น คนเกิดอะไรขึ้น คนมากขึ้นจะแย่งกันใช้งานไหม แย่งใช้งานมากขึ้น แปลว่าโอกาสการบล็อกเป็นไง ก็สูงขึ้น พอคนมากขึ้น แย่งกันใช้งานมากขึ้น ก็มีโอกาสที่ใช้งานไม่ได้มากขึ้น แปลว่า blocking of ตัวเลขก็เป็นไง สูงขึ้น ถ้าสูงขึ้นแปลว่า gate of service เป็นไง มันก็จะสูงกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง แน่นอน แต่ระบบล่มไหม ไม่ล่ม สามหมื่น คนก็เข้ามาเถอะ ในเซลล์เราเนี่ย เราก็เก็บเงินเลย สามหมื่น เลยนะครับ คูณเดือนละเท่าไหร่เราใช้เดือนละ สามร้อย ห้าร้อย แล้วนะฮะ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ ถูกไหม หมื่นคนนี้เราได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเพิ่มอีกหมื่นคนอีก สามร้อย เราก็จะได้เงินอีก สามสิบ ล้านต่อเดือน อยากเพิ่มไหม อยาก แต่ถ้าเพิ่มลูกค้าเข้ามาในระบบ แล้วเราได้เงินเดือนเดือนละ สามสิบ ล้านเพิ่ม เป็นใครก็เอาแหละ แต่ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า ระบบล่มไหม ไม่ล่ม แต่ลูกค้าเป็นไง ลูกค้า ลูกค้า happy ไหม ไม่ happy เพราะ blocking pop มันสูงขึ้น โอกาสที่ลูกค้า จะโทร สมมติเมื่อก่อนโทรร้อยครั้ง ไม่ได้สักสองครั้ง ตอนนี้โทรร้อยครั้ง ไม่ได้สักสิบยี่สิบครั้ง เป็นเราเราทำไง อ่าถ้าเป็นพวกเราใช้เน็ตไม่ได้ทำไง เปลี่ยนค่ายเลยใช่ไหม เปลี่ยนเบอร์เลยไปซื้อโปรใหม่ เปลี่ยนค่ายเลยนะครับ ทันที อ่า นั่นคือเหตุผลที่ในทาง marketing เขาไม่ยอมให้พวก Grade of Service มันลดลง เพราะว่ามันจะมีผลกับลูกค้าและการตัดสินใจที่จะไม่ใช้งานนะครับ แต่ในทางวิศวกรรมศาสตร์เข้ามาเลยเต็มที่เท่าไหร่ก็ได้ แสนคนได้ไหม ในพื้นที่เนี่ยที่เราดีไซน์ไว้แสนคนได้ไหม ได้ไหม ได้ ระบบล่มไหม ไม่ ไม่ล่มหรอก แต่ใครจะบ่น ลูกค้าบ่นแน่นอน เข้ามาแสนคน สมมติโทรร้อยครั้ง อาจจะไม่ได้สักห้าสิบครั้ง ครึ่งครึ่งอ่ะ เสี่ยงเอาว่าจะมีจะติดหรือไม่ติดนะครับ เป็นเราพอใจไหม ไม่พอใจนะครับ ดังนั้น โดยทางปฏิบัติมันทำงานได้ แต่ นะครับ มันมีตัวกำหนดคุณภาพของมันอยู่ ซึ่งทำงานไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เอาละ มีคำถามไหมครับ ตัวอย่างนี้ ไม่มีนะ โอเค ไปทบทวนนะครับ น่าจะออกสอบนะครับ อ่ะ ทีนี้เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ท้ายเรื่อง คิดว่าพวกเราคงรู้มาเยอะละนะครับ ผมแค่ recap แล้วกันนะครับว่าระบบโทรศัพท์ cellular หรือมือถือของเราเนี่ย มันมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ step ละ สิบ ปี พวกเรารู้ไหม step ละ สิบ ปีนะครับ จริงๆมาเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ น่ะ เป็น หนึ่งจี ตัวแรก แล้ว สิบ ปีถัดมา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็เป็น สองจี ปี สองพัน ก็เป็น สามจี สองพันสิบ เป็น สี่จี นะครับ สองพันยี่สิบ เป็น ห้าจี และ อีก สิบ ปีข้างหน้าเป็น หกจี นะครับ ดังนั้นอีก สิบ ปีข้างหน้าพวกเรายังเรียนอยู่ไหม ไม่ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ งั้นถ้านับปีก็คือ หก ปีนะครับ อีก หก ปีข้างหน้า ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราน่าจะต้องรู้ก็คือตอนนี้คือ ห้าจี แล้วก็ถอยไปเวอร์ชันหนึ่งก็คือ สี่จี ก็พอนะครับ นะ แต่ใน ระดับของการพัฒนาเนี่ย อันนี้มี ครับหน่อยแล้วกันเนาะ วิธีการเปลี่ยนของมันทุกๆ สิบ ปีเนี่ยเขาไม่ได้เอาเวลาเป็นตัวจับนะ เขาสเปคของอัตราการรับส่งข้อมูลเป็นตัวจับนะครับ โดยที่ในวันนี้ในวันนี้เขาก็ตั้งเป้าหมายไว้อีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ ว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ย หกจี ต้องสามารถมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลได้หนึ่งเทราบิต per sec นะครับหนึ่งเทราอะไรนะหนึ่งเทราเลยนะ ซึ่งใน ห้าจี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีความเร็วในระดับหนึ่งถึงสิบ กิกะบิต per sec ซึ่ง สิบ กิกะบิตนี่คือเร็วมากๆนะครับ เร็วมากๆแล้ว ส่วนที่ผ่านมาในอดีตอย่างเช่น สี่จี เนี่ยก็คือตั้งแต่ ร้อย เมกจนถึงหนึ่งจิกนะครับ สามจี เนี่ยแค่ สอง เมกเท่านั้นเองในอดีต